สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอมาเลวันพุธนะครับมาเลก็คือเลขจากประเทศมาเลเซียนะครับวันพุธนะครับมาเลนี่จะมีเฉพาะวันพุธและก็เสาร์อาทิตย์นะครับ รอบเดียวเท่านั้นนะครับวันหนึ่งเนาะมาจากประเทศมาเลเซียนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดติดตามไลค์กดแชร์ด้วยครับนะ ครับ อืม จดเลยนะครับหนึ่งกับสองนะ หนึ่งกับสองนะเดี๋ยววันนี้จะลงหวยรัฐบาลให้นะครับลงหวยรัฐบาลให้นะวันนี้นะเมื่อคืนนี้ทำเรียบร้อยแล้วอ่า ทำเรียบร้อยแล้ว รัฐบาล อ่ะจดไปนะครับอาจารย์จะแต่งหน้ารอนะ แต่งหน้า แต่งตัวรอนะ อันนี้เซรั่มนะครับเซรั่ม สมานรอยรอยย่นรอยอะไรพวกนี้ อีกยี่สิบปีคงจะเป็น เหมือนกับอายุสิบหกเลยล่ะ ทาไปเรื่อยๆอีกยี่สิบปี แต่ก็เสียดาย ที่ไม่ต้องได้ชมเชยเพราะว่าเผาทิ้งพอดีเลย <laughs> อีกยี่สิบปีก็เท่าไหร่หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบแปดสิบก็คงจะเผาแล้วล่ะ เผื่อๆทำบุญหาเรียบร้อยแล้วเก็บกระดูกเข้าธาตุเรียบร้อยแล้ว อีกยี่สิบปี จะถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้ใจอยากจะไปวันนี้เลยซ้ำไป ก็อยู่ไปมันก็ทุกข์ <laughs> ไม่มีสุขเลยมีแต่ทุกข์ เกิดมา ใช้กรรมจริงๆนะ เอาจดไปนะครับไม่ต้องมาสนใจไม่ต้องมาเรียนแบบการแต่งหน้าแต่งตา ทำนี้นะครับ จดไปจดไป ลดรอยย่นรอยอะไรพวกนี้ เท่านี้พอละ พาทุกวันทุกวันรอดูนะอีกยี่สิบปีนะสมาชิกจะเพิ่งไปไหนนะ ให้อาจารย์ไปก่อนแล้วกัน โอเคจบข่าว โชคดีโชคดีนะครับ ครับ